เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด 91 เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช 2525 เล่มที่ 43 หน้า 226 ถึง 230 เรื่องของพระองค์ ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในกรุงโกสัมพีทรงปรารภพระองค์ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า อหัง นาโควะ เป็นต้น พระศาสดาถูกพวกมิจฉาทิฏฐิด่า เรื่องข้าพเจ้าให้พิสดารแล้ว ในวรรณาแห่งพระคาถาแรกแห่งอัปปมาทวรรคนั่นแล จริงอยู่ในที่นั้นข้าพเจ้ากล่าวไว้ฉะนี้ว่า พระนางมาคันธิยาไม่อาจทำอะไรอะไรแก่หญิง500มีพระนางสามาวดีเป็นประมุขเหล่านั้นได้ จึงทรงดำริว่าเราจะทำกิจที่ควรทำแก่พระสมณโคดมให้ได้ ดังนี้แล้วให้สินจ้างแก่ชาวนครทั้งหลายแล้ว กล่าวว่าท่านทั้งหลายพร้อมกับพวกผู้ชายที่เป็นทาสและกรรมกร จงด่าจงบริพาทพระสมณโคดม ผู้เสด็จเที่ยวเข้ามาภายในพระนครให้หนีไป พวกมิจฉาทิฏฐิผู้ไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยได้ติดตามพระศาสดาผู้เสด็จเข้าไปภายในพระนคร ด่าอยู่บริพาทอยู่ ด้วยอักโกสวัตถุ10ว่า เจ้าเป็นโจร เจ้าเป็นคนพาล เจ้าเป็นคนหลง เจ้าเป็นอูฐ เจ้าเป็นโค เจ้าเป็นลา เจ้าเป็นสัตว์นรก เจ้าเป็นสัตว์เดรัจฉาน สุคติไม่มีสำหรับเจ้า ทุคติเท่านั้น อันเจ้าพึงหวัง พระอานนท์ทูลให้เสด็จไปนครอื่น ก็ไม่เสด็จไป ท่านพระอานนท์สดับคำนั้นแล้ว ได้กราบทูลคำนี้กับพระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ชาวนครเหล่านี้ย่อมด่า ย่อมบริพาทเราทั้งหลาย เราทั้งหลายไปในที่อื่นจากพระนครนี้เถิด พระศาสดาตรัสว่าไปไหนอานนท์ พระอานนท์กราบทูลว่า สู่นครอื่นพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่า เมื่อมนุษย์ทั้งหลายอยู่ในที่นั้น ด่าอยู่ บริพาทอยู่ เราจักไปในที่ไหนอีกอานนท์ พระอานนท์กราบทูลว่า สู่นครอื่นแม้จากนครนั้นพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่า เมื่อมนุษย์ในที่นั้นด่าอยู่ บริพาทอยู่ เราทั้งหลายจักไปในที่ไหนอีกเล่าอานนท์ พระอานนท์กราบทูลว่า สู่นครอื่นแม้จากนครนั้นอีกพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่า อานนท์ การทำอย่างนั้นไม่ควร อธิกรณ์เกิดขึ้นในที่ใด เมื่อมันสงบแล้วในที่นั้นนั่นแหละ การไปสู่ที่อื่นจึงควร อานนท์ก็พวกไหนเล่าย่อมด่า พระอานนท์กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ชนทั้งหมดจนกระทั่งทาสและกรรมกรย่อมด่า พระศาสดาทรงอดกลั้นคำล่วงเกินได้ พระศาสดาตรัสว่า อานนท์เราเป็นเช่นกับช้างที่เข้าสู่สงคราม การอดทนต่อลูกศรที่แล่นมาจากสี่ทิศ เป็นภาระของช้างที่เข้าสู่สงครามฉันใด ชื่อว่าการอดทนถ้อยคำที่ชนทุศีลแม้มากกล่าวแล้ว เป็นภาระของเราฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อทรงปรารภพระองค์แสดงธรรม ได้ทรงภาสิทธิพระคาถาเหล่านี้ ในนาควรรคว่า อหัง นาโควะ สังคาเม จาปาโต ปฏิตัง สรัง อติวะยากยันติติขิตสัง ทุสสีโล หิ พหุชโน ทันตัง นยันติ สมิติง ทันตัง ราชาภิรูหติ ทันโต เศโถ มนุสเสสุ โยติวากยันติ ติขติ วรมัสสตรา ทันตา อาชานิยา จะ สินทวา กุญชรา จะ มหานาคา อัตตทันโต ตะโต วรัง เราจักอดกลั้นคำล่วงเกิน เหมือนช้างอดทนต่อลูกศรที่ตกจากแหล่งในสงครามฉะนั้น เพราะชนเป็นอันมากเป็นผู้ทุศีล ชนทั้งหลายย่อมนำสัตว์พาหนะที่ฝึกแล้วไปสู่ที่ประชุม พระราชาย่อมทรงสัตว์พาหนะที่ฝึกแล้ว บุคคลผู้อดกลั้นคำล่วงเกินได้ ฝึกตนแล้ว เป็นผู้ประเสริฐในมนุษย์ทั้งหลาย ม้าอัสดรหนึ่ง ม้าสินทบผู้อาชาในหนึ่ง ช้างใหญ่ชนิดกุญชรหนึ่ง ที่ฝึกแล้วย่อมเป็นสัตว์ประเสริฐ แต่บุคคลที่มีตนฝึกแล้ว ย่อมประเสริฐกว่าสัตว์พิเศษนั้น แก้อัฏฐะ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า นาโควะคือเหมือนช้าง สองบทว่า จาปาโตปฏิตัง ความว่า หลุดออกไปจากธนู บทว่าอติวากยัง ความว่า ซึ่งคำล่วงเกินที่เป็นไปแล้ว ด้วยสามารถแห่งอนริยโวหารแปด บทว่า ติติขิตสัง ความว่า ช้างใหญ่ที่เขาฝึกหัดดีแล้ว เข้าสู่สงครามเป็นสัตว์อดทน ไม่พรั่นพรึงซึ่งลูกศรที่หลุดจากแล่งตกลงที่ตน ชื่อว่าย่อมทนทานต่อการประหารทั้งหลาย มีการประหารด้วยหอกเป็นต้นได้ฉันใด เราก็จักอดกลั้นคือจักทนทานคำล่วงเกินมีรูปอย่างนั้นฉันนั้นเหมือนกันบทว่าทุสีโลหิความว่าเพราะโลกิยะมหาชนนี้เป็นอันมากเป็นผู้ทุศีลเที่ยวเปล่งถ้อยคำเสียดสีด้วยอำนาจแห่งความชอบใจของตนการอดกลั้นคือการวางเฉยในถ้อยคำนั้นเป็นภาระของเราบทว่าสมิติงความว่าก็ชนทั้งหลายเมื่อจะไปสู่ท่ามกลางมหาชนในสมาคมสถานมีอุทยานและสนามกรีฑาเป็นต้นเทียมโคหรือม้าที่ฝึกแล้วเท่านั้นเข้าที่ยานแล้วย่อมนำไป บทว่าราชาความว่าแม้พระราชาเมื่อจะเสด็จไปสู่ที่เห็นปานนั้นนั่นแหละย่อมทรงสัตว์พาหนะเฉพาะที่ฝึกแล้วบทว่ามนุษย์เสสุความว่าแม้ในมนุษย์ทั้งหลายผู้ฝึกแล้วคือผู้สิ้นพยศแล้วแลหมายถึงมีความเสพผิดออกแล้วเทียวด้วยอริยมรรคสี่เป็นผู้ประเสริฐอนริยโวหารแปดคือ 1. อทิฏเถทิฏฐวาทิตาความเป็นผู้มีปกติกล่าวสิ่งที่ไม่เห็นว่าเห็น 2. อสุเตสุตวาทิตาความเป็นผู้มีปกติกล่าวสิ่งที่ไม่ได้ยินว่าได้ยิน 3. อมุตเตมุตตวาทิตาความเป็นผู้มีปกติกล่าวสิ่งที่ไม่รู้ว่ารู้ 4. วิวิญญาเต วิญญาตวาทิตาความเป็นผู้มีปกติกล่าวสิ่งที่ไม่ทราบชัดว่าทราบชัด 5. ทิฏเถอทิฏฐวาทิตาความเป็นผู้มีปกติกล่าวสิ่งที่เห็นว่าไม่เห็น 6. สุเตอสุตวาทิตาความเป็นผู้มีปกติกล่าวสิ่งที่ได้ยินว่าไม่ได้ยิน 7. มุเตอมุตตวาทิตาความเป็นผู้มีปกติกล่าวสิ่งที่รู้ว่าไม่รู้ 8. วิญญาเตอวิญญาตวาทิตาความเป็นผู้มีปกติกล่าวสิ่งที่ทราบชัดว่าไม่ทราบชัดบทว่าโยติวากยังความว่าบุคคลใดย่อมอดกลั้นคือย่อมไม่โต้ตอบไม่พรั่นพรึงถึงคำล่วงเกินมีรูปเช่นนั้นแม้อันเขากล่าวซ้ำซากอยู่บุคคลผู้ฝึกแล้วเห็นปานนั้นเป็นผู้ประเสริฐม้าที่เกิดจากแม่ม้าโดยพ่อลาชื่อว่าม้าอัสดรบทว่าอาชานิยาความว่าม้าตัวสามารถเพื่อจะพลันรู้เหตุที่นายสารถีผู้ฝึกม้าให้กระทำม้าที่เกิดในแคว้นสินทบชื่อว่าม้าสินทบช้างใหญ่ที่เรียกว่ากุญชร ชื่อว่ามหานาคะ บทว่า อัตตทันโตเป็นต้น ความว่า ม้าอัสดรก็ดี ม้าสินธพก็ดี ช้างกุญชรก็ดีเหล่านั้น ที่ฝึกแล้วเทียว เป็นสัตว์ประเสริฐ ที่ยังไม่ได้ฝึกหาประเสริฐไม่ แต่บุคคลใดชื่อว่ามีตนฝึกแล้ว หรือหมดพยศแล้ว เพราะความที่ตนเป็นผู้ฝึกด้วยอริยมรรคสี่ บุคคลนี้ย่อมประเสริฐกว่าสัตว์พาหนะ มีม้าอัสดรเป็นต้นแม้นั้น คือย่อมเป็นผู้ยิ่งกว่าสัตว์พาหนะ มีม้าอัสดรเป็นต้นเหล่านั้นแม้ทั้งสิ้น ในการจบเทศนา มหาชนแม้ทั้งหมดนั้น ผู้รับสินจ้างแล้วยืนด่าอยู่ในที่ทั้งหลาย มีถนนและทางสามแยกเป็นต้น บรรลุโสดาปัตติผลแล้ว ดังนี้แล เรื่องของพระองค์จบ